ผมผมนายนะครับวันนี้จะมาวงจรไฟนะครับผม <laughs> จากแบตเตอรี่ สิบห้า แอมป์นะครับ ผ่านขั้วสองนะครับ มานี่ครับขั้ว บี หนึ่ง ปลั๊กหนึ่งครับ ผ่านสายไฟมาครับ มาเข้าที่ขั้ว เอ ดี สองนะครับ ขึ้นมาครับ มาเข้าที่ขั้วห้าปลั๊ก เอ เอ็ม สองนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์นะครับ ไฟจะผ่านขั้ว ไอ จี นะครับ ผ่านมาครับเปิด นี่นะครับเปิดมานี่นะครับ แล้วที่มาขั้ว เอ เอ หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ขั้วหนึ่ง B ปลั๊กสองนะครับ ผ่านขดลวดของรีเลย์นะครับ แล้วมาขั้วที่หนึ่ง B นะครับ ผ่านสายไฟที่ขาวดำลงกาวนะครับ
ตั้งแถว
เมื่อปิดสวิตช์กุญแจนะครับขั้ว ไอ จี สองครับ จะจะไปไฟยังไปขั้ว ไอ จี เอ็น นะครับ แล้วก็ แล้วก็ไฟจากขั้ว เอ จี เอ็น นะครับ ผ่านมานี่ครับปึ๊บแล้วก็ผ่านขดลวดนะครับ มานี่ครับ มาเข้าที่ขั้ว เอฟ ซี ครับ
ส่งสัญญาณมาที่ M relay
ส่งสัญญาณมาที่ M relay นะครับ M relay นะครับ มานี่ครับ อย่างที่ขั้ว หนึ่ง เอ นะครับ แล้วก็ผ่านขดลวดของรีเลย์นะครับ แล้วก็ผ่านขั้ว หนึ่ง เอ นะครับ แล้วก็ลงกาวครับ แบตเตอรี่นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ผ่าน หน้า contact นะครับ แล้วก็สายลงมานี่ครับ มาขึ้นที่จุดต่อร่วมนะครับ แล้วไฟก็จะมารอตรงนี้นะครับ ตรงหน้า contact นะครับ แล้วแล้วจาก ไฟสตาร์ทนะครับ จะมานี่ครับ ผ่านขั้วมาครับ ขึ้นไปที่ พี พีตันครับ แล้วมานี่นะครับ เออผ่านหน้า contact นะครับ ผ่านหน้า contact นะครับ แล้วขึ้นไปตามครับขั้ว เอ ดี สองนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผ่าน เอ ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ลงมาครับ แล้วเข้าที่เกียร์ ที่สวิตช์เกียร์จอดหรือแผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็ผ่านสายไฟเส้นที่ขาวไปครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้จะมีสายไฟสองเส้นนะครับ สายไฟเส้นสายเส้นแรกจะมานี่นะครับ เส้นแรกนะครับ จะมาผ่านคนที่หนึ่งผ่านขดลวดลงกาวนะครับ แล้วก็สายไฟเส้นนี้นะครับ จะมานี่ครับ มาเข้าที่ วงจรสตาร์ทนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ จะผ่าน หน้า contact ไปยังมอเตอร์สตาร์ทนะครับไฟจากหน้า contact นะครับ จะทำให้เครื่องยนต์หมุนนะครับ ตัวจับสัญญาณเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ อี เอ็น บวกนะครับ จะทำให้ขั้ว เอฟ ซี ลงกาวนะครับ ไฟที่มารอตรงหน้า contact นะครับ จะผ่านไปที่ขั้ว ซี เอ นะครับ แล้วก็ผ่านปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ลงกาวครับ